สวัสดีทุกคน วันนี้จะมาเล่น map นี้นะครับ ซึ่งเป็น obby นะ ซึ่งผมก็แอบเล่นนิดนึงแหละ ก็เลยอยู่บนด่านที่ 5 โอเคครับ ซึ่งอันนี้ผมปิดเสียงเพลงนะ เพลงปิด โอเค เดิน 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 อันนี้ผมเล่นโทรศัพท์นะครับ โดด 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 อย่าลืมไปติดตามช่องเพื่อนผมด้วยนะครับ ชื่อว่า แก้มน่ารักที่สุดในซอย นั่นแหละ ซึ่งตอนนี้ผมกำลังกินหมูกระทะอยู่ แต่ผมอิ่มแล้ว ผมก็เลยถ่ายคลิปนี่แหละ เออ ตก
ดอกวันนี้ 33 เขานัดเขาเป็นอย่างดี 2 ทุ่มครึ่ง กับ
จับ จับ จับ
ไม่เป็นไรเท่าไหร่
จับ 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 โดด ยึบ ตุ๊บ
ไม่เอา ไม่เอา
โดด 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 โดด
ใครเนี่ย
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ ความตั้งใจเต็มที่
ถูกแล้ว แอลนั่งลง
จึ๊บ จึ๊บ โอเคครับ
เฮ้ย เอาหมูสามชั้นครึ่ง เอาย่างนะคะ ฝั่งนู้นเหลือสามชั้นต้องกินไหม
โดด โดด โดด
มึงแดกเหรอ
โดด โดด
นี่นะคะ กี่ชิ้น
ความตั้งใจเต็มที่ ยุทธศาสตร์ ความยากง่าย
อันนี้ของใคร
ความยากเดิน ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ ความตั้งใจเต็มที่ เอ้ย
เฮ้ย ของคุณสาม สอง ไม่เอากิมจิแล้วเหรอ มาเนี่ย
นี่มี
เงียบ เงียบ ปุ้ม
รอบหน้า รอบหน้า
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ ความตั้งใจเต็มตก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  ถ่ายคลิปอยู่เหรอเพื่อน
กินอยู่ที่ร้านที่ไหนคะ ที่ร้านอะไรคะ ไม่รู้ ร้านหมูกระทะเหรอ
เออ
อ้อยโทรมาเขาคอมเมนต์ไว้ก่อน
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเต็มที่ เงียบ โดด โดด หลบหลบซิกแซกซิกแซกซิกแซกเอ๊ะ หลบหลบซิกแซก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  โดดก็ได้ โดด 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 ชึบ ชึบ ปุ๊บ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 
เอาอย่าพึ่งนี่เอาลงมา
กระโดด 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 แล้วเจ้าเจ้าวับ กระโดด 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 ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ ความตั้งใจเต็มที่ ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ ความตั้งใจเต็มเปี่ยม
สามสี่จานเหรอ
โอเค
เอามาล่าง
จะบอกนะมา
ถ่ายอะไรนะ
เซฟ
ไม่เอา
ไอเทมโปร
เอาไป
ไม่รู้อะกดใช่ไปแล้วกัน ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเต็มที่ เอือด ตายพระอาทิตย์ ก็ไม่ต้องงงนะคะ ว่าเสียงเพลงจากไหนมาจากร้านที่ผมอยู่นี่แหละ มันเป็นร้านหมูกระทะ YouTube อย่าติดลิขสิทธิ์เลยนะ ขอร้องละ YouTube อย่าติดลิขสิทธิ์นะ ผมไม่รู้จะปิดเสียงยังไง เพราะผมตัดต่อไม่เป็นอะ ส่วนเรื่องที่ผมสามารถวาร์ปได้หรือการข้ามได้นั้นก็ต้องงงครับ ผมสามารถ หยุดการถ่ายวิดีโอแล้วก็ไปถ่ายตรงนึงได้นะครับ คนอาจจะงงว่าทำไมว่าพี่ตัดไม่เป็นแต่ทำไมพี่วาร์ปได้ นั่นแหละ ผมพูดไปเมื่อกี้ ปั๊มระเบิด
จังไรแล้วจะกินได้
ซามูไร งั้นแม่ผมมาคุยกับเพื่อนอยู่นะครับ คุยกับเพื่อนแม่นี่แหละ เพื่อนของแม่ผมอะ
ถ้าเอ็มตอบว่าไม่เหมือน
จึ๊บ
เอ็มบอกกูโดนอีก
จึ๊บจึ๊บ จึ๊บวัด ง่าย ความยากง่ายมาก โทรเฟรสหน้าหลอน EP ที่1 ล้าน
ร้อนตูม
ไม่ได้
ปิดทำไมอ่ะ
ชิปปู
มันดับไปหรือเปล่าลูก
ชิป ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเต็มที่
ค่ะ
ที่มีวีลแชร์ป่ะ
จะเข็นได้ไปตักหมูไหม
พี่ที่นี่มีวีลแชร์นะคะ
จะเข็นเพื่อนไปตักหมูพี่
ไม่ไหวใช่ไหม
โอเคครับ
ยากเลยนะ
ที่นี่มีใครเป็นหมอมาทานนะคะ
ขามึงอะ
ผมมากับพ่อแม่นะครับ
เพื่อนนี่มีหมอ
แล้วก็มากับเพื่อนแม่ผมด้วย
เพื่อนหนูต้องการ
ก็งงนะครับว่าเสียงใครวะ
หนูน้ำตาลขึ้น
วะจู จูจู จุติศาสตร์ จุด <laughs> อัวแยกเลย ยุทธศาสตร์
ไม่หายโอ้ยลืมเอามันมา
ยุทธศาสตร์
บอกเอานี่
ยืด ยุทธศาสตร์จริงใหญ่
เอานี่เธอกระสอบเอา กรอบคนนี้ไม่มีแล้วแหละ
ยุทธศาสตร์ ยุทธศาสตร์จริงใหญ่ความตั้งใจเต็มที่
ไอติมก่อนนะคะ
อืม
เร็วมากเลยค่ะ
เงียบเงียบเงียบ
มากเลยค่ะ
เงียบเงียบเงียบ
เปรี้ยวมากเลยค่ะ เอ้ย เปรี้ยวมากเลยค่ะกับน้องแก้มเรานะก็เปรี้ยวมากเลยค่ะกับเปรี้ยวมากเลยค่ะเนี่ยเราต้องทำหน้าแบบไหนถ้าเราพูดคำว่าเปรี้ยว เปรี้ยวมากเลยค่ะ
เมื่อกี้แบบ
เปรี้ยวมากเลยค่ะกับ
ไอ้คน ดูไอ้สัตว์ตกลงมันเปรี้ยวหรือไม่
ไม่ต้องเปรี้ยวหรือเปรี้ยวเหรอ
เปรี้ยวมาก
เริ่มงงแล้วเนี่ย
เปรี้ยวแบบลอย
เปรี้ยวแบบเหมือนหรอ
ๆกินไอติมกินหมูย่าง
อะไรแบบขึ้นหวานน้องแก้มเธออร่อยแบบขึ้นหวาน
โอ้ยร้อนมากเลยค่ะ
อะไรโอ้ยโอ้ย
เธอสามารถกิน
กระโดด
ข้าวของ
นี่ไง
ไปสลับกันมา
งงในรสชาตินะบางทีเนี่ย
มือขวาไปได้
มาถึงก็อ๋อไอติมกรอบมากเลยค่ะ หมูเปรี้ยวเปรี้ยว
โอ้โหพอดีพอดี อย่าไปจับกันนะคะ
เอือด ยุทธศาสตร์
หมูพอแล้วค่ะ
เอือด
ได้ได้
เนี่ยเราจะไปท้อแท้ทำไม
เงียบ
ในเมื่อตรงหน้าเรามันบอกให้เราสู้
สู้แอะ สู้จน ตายอ่ะเป็นไงนะ ยุทธศาสตร์จริงใหญ่
อ้าวคุณเอานี้มาเหรอ
อืม ไม่ได้กินบ้างไม่ได้กินนะ
ยุทธศาสตร์จริงใหญ่ ความตั้งใจเต็มที่
วันนี้กินหอยจานเดียว กินหมู ก็
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเต็ม
ตึงๆ
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเต็มที่ยุทธศาสตร์
ตึงๆนะยังไม่อิ่ม ตึงๆ
ต่อโป๊กนอน
ยิ่งใหญ่
บอกพี่ที่จริงพี่น่าจะมี
เลือก ตก
ร้านลาบ
เลือก ตกอีกแล้ว จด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 เลือก ตก
ไปหาน้ำมาหน่อย
ไม่ชิบ เลือก อะตุบอะตุบอะจุบอะตุบอะตุบ
ตอนนี้ก็ประมาณจะใกล้อิ่มแล้ว
นิวเคลียร์ อะตุบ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 
เราเอากุญแจห้องหาย
ขี้เกียจ
ชิบ
ไม่กินแล้วเหรอ
เขาเริ่มลงสีหรือเปล่าเนี่ย
ไปกุญแจห้องเหรอ
แว่นนะคะเดี๋ยวจะมาใส่ให้ดูนะคะ ที่แว่นใส่
ชมตัวเองแล้วก็ช็อต feel ตัวเอง ในเวลาเดียวกัน
ก็ไม่ต้องงงครับว่าทำไมผมเงียบต่อเวลาเพราะว่าผมไม่รู้จะพูดอะไร
กินไบโพล่าด้วยนะเนี่ย
ทำไมเมื่อกี้มันไม่ติด เงียบจดวักวักตัว จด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  เรียบปุ่มจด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  จดจดจด จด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  สู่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 เยอะเยอะ สู่สู่สู่ตุ๊บ วัด นิวเคลียร์นิวเคลียร์เวทนิวเคลียร์
ทุกคนมีแม่แบบ
ใครจะชนะ ลองมาดูกัน
คนบอกว่า ไม่
เสมอ
คอมเมนต์มาเลยนะคะ
เอาน้ำยาไปยัง น้ำยาที่กูให้
เตรียมแล้วยังไม่เอามา
แปะ กด
หมดยังอ่ะเติมก่อนดิ
ไม่มีในกระเป๋ามี
ปานกลาง ทำไมสีมันเข้ากับ
แต่ไม่เอามานะอยู่ที่ตึก
ทำไมสีมันเข้ากับด่านเลย เนี่ยยากเนี่ยมันต้องไปอยู่สีแดง
กินหมดเหรอ หมื่นกว่ามั้ง
ว้าจริงๆเราจะทำคลิปในนั้นอีกชั่วโมงอ่ะ เขาใส่รูปอ่ะ
ยิบ จุด จุด
มีสามจานด้วย
ตก
มันกินได้เยอะกว่านี้มึงเชื่อกูดิ
มาพอดีเลย
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเต็มที่
มองตาลงก็เดินไปให้ไกลเลย
แล้วตัวไปผิดฝั่ง
มึงร้องเพลงแบบที่ว่าเพลง
ให้มองตาน้อง
เลยเปื่อย
กูถึงบอกกูชอบอีนั่นกูรู้สึกว่า
อุ้ยนั่นก็เลื่อยเกิน
แต่มันเลื่อยยิ่งกว่ากูนึกออกวะ
เฮียนี่เฮียนี่เลื่อยเริ่มจะ
กูนึกว่ามันเป็นพี่น้องกันนะ
นิ่งกว่ามาแล้ว
พูดอันนี้ยังไม่ทันรู้เรื่องเลยไปเรื่องใหม่
ชอบ ไอ้ไปเลย
แล้วเขาพูดที่อะไร
ไหลแล้วก็วนกลับมาเลย
แล้วก็พูดที่อะไรกูสับสนอ่ะ
มึงยังไม่ได้ดูเลยคลิป มึงทำไมมาพูดรู้เรื่อง
ไม่ใช่มึงอ่ะกูพูดถึงมึงอ่ะ
มึงไปดูคลิปนั่นก่อน
วกไปวนมาสรุป คนดูนั่นแหละเป็นไบโพล่า
ถึงขั้นนั้นเลยเหรอคนดูเป็นไบโพล่าเลยเหรอ
ตามอารมณ์ไม่ทันอ่ะ
แล้วก็บอกไฮ
จะจบคลิปสัก20 นาทีแล้วกันทุกคน
อะไรนะทุกคน
พูดอยู่นะ
ว่าไงนะทุกคน
จะ
อันนี้ไม่ใช่ของ
จบคลิปสัก20 นาทีนะทุกคนนะ แล้วทำไมมันโดดไม่ถึงสักที
ไม่ได้หรอก
โอ้โห <laughs> ขึ้นมาบนนี้เลย จึบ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 
นี่เลย
What โทรเฟสหน้าหลอน
ทุกคนทุกคนทุกคนอย่าพูดคำหยาบนะเราอัดคลิปอยู่แม่เราก็อยู่ข้างนะทุกคน ทุกคนทุกคน
แหละ
แม่ไปเอาน้ำ คลิปบอกแม่น้องบอกคลิปไม่ได้เปิดสักทีเลย
เปิดไม่ใช่หรอ
ไม่ได้เปิดคลิปสักทีเลย
น้ำเปล่า
เปล่า
นะคะขอไปตัดเทอมก่อนนะ ไปไปด้วยกัน
ไม่ต้องอ่ะ
ตามมาสิ
ตามมา
ทำเถอะ รออยู่นี่นะอย่าไปไหน
<laughs>
มันตอบไม่ได้หรอ
พูดกับกล้อง
ไม่ต้อง
มันตอบได้ ตอบ
เออมัน ตอบได้นะพอเรากลับมาเราค่อยเริ่มต่อจากเมื่อกี้นะ
แต่ห้ามกดสีปุ่มสีแดงนะเพราะมันจะเป็นการแบบหยุดไปเลยอ่ะ ต้องถ่ายใหม่อย่างเดียวกลับมาถ่ายอีกไม่ได้ ห้ามกดปุ่มสีแดงนะ ต้องกดปุ่มอีกอันหนึ่ง
ตอบยัง
เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะสอน
เนี่ยมันก็ตอบอยู่ข้างๆนั่นไง
ทำวิดีโอนะครับ ผมไม่รู้จะถ่ายอะไรแล้วตอนเนี้ย
ซ้ายมืออ่ะ
ก็เลยมาถ่าย obby เนี่ย
ซ้ายมือฝั่งมึงอ่ะ
ยับ
มันจะขีดสอง
โดด จวด
อยู่ในจอดิ เห็นไหมเออ ไหม
แต่ผมว่าคลิปทุกคลิปของผมอะ
อีแว่น
มัน
แว่นมาอีแว่น
ต้องสัก 20 นาทีตลอดเลย
น้อง ถืออะไรมาฝากคนอื่นหรือเปล่า
มันต้องแบบไม่ต่ำกว่า20 นาทีอะคลิปผมอะ
ทำไมอ่ะ
จุ๊บโอ้จุ๊บ จุ๊บ
ตอบไปอยู่กดข้างๆ
ชิบ แต่ห้ามกดปุ่มสีแดงนะ
ค่ะ
กดปุ่มสีแดงคือปิด
มันไม่ได้กินตัวดูดเลยอ่ะ
โอ้กูอยากกลับพรุ่งนี้อ่ะ
จุ๊บ
แต่กูเลือกไม่ได้แล้วอ่ะ
แล้ววันนี้ไม่ได้กินเหล้ากินเบียร์ด้วยเนาะนอนคุยกันเพลินๆชิว
ไม่มีอ่ะ เมื่อไหร่ที่จะอยู่ด้วยกันไม่มีที่จะไม่เมาอ่ะ
นี่ไงมึงกับกูเมื่อวาน
เออเมื่อวานง่วงจริงนะ
ๆกูง่วง
แต่หนูไม่ง่วง
ง่วงอ่ะเลยขึ้นไปตั้งตี 1
ก็นั่ง
เงือก
ใครนะพี่เอ๋
ฟังแกเล่าก็สงสารแก
สุดท้ายใครก็อยู่กับเขาไม่ได้เนาะ
เป็นอย่างนั้น
ลูกน้องชุดเก่าอ่ะ ออกนอกไปว่าเล่น อุ้ยขอบคุณค่ะ
ตัดนั้นอ่ะ
โดด
ไม่เอาแม่ไม่กินรสนี้
โดด โดด
แม่มา
โดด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 
เป็นไง แก้มเอาให้แม่โอ
อะไร
เอาให้โอ
ฟ้าครับฟ้าหยบไปหน่อยนะครับ
จะสี่ด้านมัน
กับ
นี่หยบไปตรงนี้
มีอยู่265
เนี่ยครับเนี่ยตรงนี้ครับ ทำอะไรอ่ะ
เส้นทางสายรุ้ง ชอบสีแดงอ่ะซื้อสีแดงแล้วกัน
มันเหมือนเที่ยวอ่ะ
ซื้อเลย โอเค
ทำไม
เชื่อทำไมไม่ติด
เห็นทั้งมือเหรอ
เงียบ เจือด
เอา
โอ้
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยวนเนี้ยวนเนี้ย
ชิปโดด โดดสิวะ ทำไมมันไม่โดด โดดแล้ว
เอามันไม่เหมือนโค้กเลยวะ
โดด โดด
โอ้โหนะคราวนี้
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเต็มที่
เหวี่ยงไปทางไอ้นกอ่ะนกเหวี่ยงไปทางไอ้นกนกเอาปากครับ
เอ็มคอยหัวเราะ คอยหัวเราะ
กระดูก
กระโดดรับ
ดู
กระโดดรับ
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ ความตั้งใจเต็มที่ ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ ความตั้งใจเต็มที่ จึบจึบจึบแอะโดนทีเดียวตาย
บอกว่าอย่าไปนั่งไปไปหน่อย
ฟ้า
ดูดิ
มานั่งหน่อย
แล้วแป๊บนึง
นั่งลงไปจะตกเก้าอี้แล้ว
ลุ้นเว้ยลุ้นเว้ย
ตอนแรกก็นั่งแล้วนะแล้วพักหนึ่งไหลมาอีกอะอ๋อไม่ใช่กำลังเลี้ยวตัว ตามมาด้วย
ฉันดูแลตัวเองอย่างดี
ตอนแรกใส่เสื้อสีขาวไม่ใช่เหรอแล้วถอดทำไมอะ
ก็กินหมูกระทะไง
ยังไม่ซักเลยใช่ไหม
โอ้โหอ่านกินเหมือนชาวบ้านกินแล้วก็แค่นเช็ด
มาไหม
ประเด็นประเด็น
เลือดตาย โอ๊ย20 นาทีแล้วเนี่ยทุกคนจบคลิปแค่นี้แหละ 20 นาทีแล้ว ครบ บาย